เอาประสบการณ์เท่าที่เห็นมาจากสองทีมให้ได้คุณปอนะแล้ว
ต้องทำในฐานะที่เขาเลือกเราแล้ว
ได้โหน่งมาประสบการณ์สูงสุด
เดี๋ยวผมบอกว่าผมนัดแล้วสลับกันเลย
อืม
ตุ๊กกี้ปอตุ๊กกี้ปอโหน่ง
อย่างนี้เริ่มมีความหวัง โอเคพร้อมนะครับพร้อม ไปเลยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 เร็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 วไปเดิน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 สลับกันแล้ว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 เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถามพี่ก่อนเลยเมื่อกี้พี่ออกจากรูไหน
นี่ไง
อันนี้ใช่ไหม แล้วพี่มาตรงไหน แล้วพี่เป่าตรงไหน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะพี่ออกจากรูไหน แล้วไปไหนต่อ
เอาโซดากับหลอดตรงนี้
แล้วมาเป่าอันไหน
มีดา
มัน มันใช่ที่ไหนเรา ไปนี่แล้วก็มานี่สิ อันนี้พวกหนูพวกหนูพวกหนูเป่าแล้วสี่อันน่ะ
มือ
ไม่ได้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 ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ถือว่า
ล้มแย่งไงล้มล้มไหว
ถือว่ายกประโยชน์ให้จำเลยทีมปอชนะเลย
เย้
แต่เพราะการเป่าเทียนนะ เอาหมายเลขสองนะเอาเข้าไปแล้วครับเลือกหมายเลขสองพร้อม ดึง
คุณผู้ชมครับจับตาดูภาพต่อไปนี้ดีครับรอบสุดท้ายนั้นทีมงานมีของขวัญพิเศษให้คุณโหน่งครับสังเกตน้องทีมงานครับ วันนี้ครับปีนขึ้นไปปั๊บลาดลงมาคุณโหน่งยังไม่รู้ตัวครับ แต่พอเห็นเท่านั้นแหละครับว่าอะไรตกลงมาคุณโหน่งนี่วิ่งกันป่าราบทีเดียว <laughs> อันนี้ลื่นจริงล้มจริงครับไม่ใช่การแสดงดูภาพซ้ำอีกครั้งครับว่าคุณโหน่งวิ่งหนีอะไรครับ ดำๆในมือตุ๊กกี้นั่นเองครับต้นเหตุทำให้คุณโหน่งวิ่ง <laughs> แค่กบปลอมครับไม่รู้คุณโหน่งจะกลัวอะไรนักหนา
ปอมันก็กลัวเหรอ
ไอ้ปลอมไอ้ปลอมแต่ตอนที่มันลงมาเนี่ย ตั้งหลักไว้ก่อนเฉลยเฉลยครับเป็นหมายเลขสองนะฮะที่มีน้ำ
เลยหน่อยเออ ประตูที่สองรอบนี้ไม่ได้เพิ่ม
ไม่ได้เพิ่ม
นะคะเพราะนั้นคะแนนในรอบนี้เป็นของมิวสิกนะคะหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแน น
แม่
ไปต่อเลยครับ
อ้าว ตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ผู้ใดวะ
นางแบบบ้านป้าถือที่รถนะ นี่แป๊บนึงนะครับ อ่าแล้วจุงจุงสุนัขมา ข้างๆนิดนึงสุนัขอยู่ข้าง
อ่า
หมาก็ยอม เป็นหมาก็ยอม
ปลื้มนะปลื้มนะเนี่ยเอาใจเจ้านายเอ๊
หนึ่งในสี่ท่านนี้ใครอ่ะไม่โตเลยไม่มีเขา
เขาจะชื่อกิฟซ่าชื่อเบลชื่อแนนนี่กิฟซี่เขาชื่ออะไร
เออ
พูดถึงน้องๆพวกนี้สี่คนอ่ะโชคดีนะนี่เกิดนี่ประมาณสักสองสามขวบได้มั้งนะนี่เกิดมามีหน้ามีตานี่สี่ขวบหน้ายังไม่งอกเลยนะ
ผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ ขนมเยลลี่ปีโป้ สาหร่ายทอดคาบูกิ ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยาม ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมโกแฮ ฟิล์มกรองแสงไฮคูล บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้
คะแนนครับมา
สรุปคะแนนนะคะตอนนี้คุณปอมีศูนย์คะแนนค่ะ และคุณจอยนะคะศูนย์คะแนนค่ะ ส่วนน้องมิวสิกก็หนึ่งคะแนนค่ะ
โอ้มหาสมบัติครับ
กับกาแฟบอดี้ไอซ์คอฟฟี่
สามท่านออกมาเลย
มาเลยค่ะ
มหาสมบัติ
จะลุยใครจะ
ถือถุง
ลุย
ลุย
อย่างเดียว
ล้วงเชิญเอาละพร้อมไป ลุยเร็ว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 อย่าช้าดีมากดีมากดีมากไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆขวาไว้ขวาไว้ จ้วงจ้วงจับจับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไขว่คว้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปไปไป ไปไปเอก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 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โห แม่
โอ้จับจังหวะให้ได้จับจังหวะให้ได้
แขนยาวมากนะเนี่ยแต่จังหวะมันอ่ะมาดูกันครับว่าได้เท่าไหร่ แวบ
โอ้ได้ไปทั้งหมดนะคะ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ